อาจารย์ครับแล้วถ้าเราหันมาทานอาหารเช้ากันนะครับมีคำแนะนำไหมครับว่าต้องทานอาหารอะไรบ้างครับ
อืม
ถ้าเป็นแบบไทยๆเนี่ยเราบอกว่าอาหารเช้าในยุคเร่งรีบเนี่ยนะต้อง
ครับ
ค่ะ
เป็นอร่อยเร็วง่ายได้คุณค่าครบ5หมู่
โอ
ครับ
ส้โลแกนนี้อาจารย์คิดเองนะ
เป็น เอาเป็นสโลแกนของทางที่นี่เลย
ใช่แล้ว
ครับ
ค่ะ
คือมันต้องเป็นเร็วแล้วก็ต้องอร่อยด้วยนะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ครบคุณค่าทางโภชนาการครบ5หมู่เพราะฉะนั้นอาหารเช้าที่ยกตัวอย่างต่อไปนี้ก็คือว่าเป็นอะไรก็ได้ที่คุณกินได้เร็วและอร่อยและได้คุณค่าเช่น
ค่ะ อืมเช่น
ข้าวราดแกง
ครับ
ข้าวราดแกง
ไข่ต้ม
ครับ
ไข่ต้ม
นะ หรือไม่จะเป็นกินข้าวต้มหรือโจ๊กก็ได้หรือจะเป็น
ครับ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวก็ยังไหวเลยขนมจีนยังไหวเลยมื้อเช้า
ค่ะ แต่อย่างพวกที่แถวสีลมที่เราไปเป็นพนักงานที่สีลมเนี่ยค่ะเขาจะทานพวกแบบว่าแซนด์วิช
อืม ครับ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ย
อ่ะข้าวเหนียวหมูปิ้ง
พอไหว
ครับ
คุณกินข้าวเหนียวกับคุณกินหมู
ไหมคะ ค่ะ
อืม
คุณก็ได้จบเลยคุณได้เฉพาะคาร์โบไฮเดรตกับโปรตีนแต่คุณไม่ได้
จบ ครับ
อืม
ไฟเบอร์หรือไม่ได้ใยอาหารวิตามินแร่ธาตุจากผักเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วคุณกินส้มตามอีกหนึ่งผลแล้วคุณดื่มนมตามอีกหนึ่งแก้วใช่
อืม อ๋อ
ใช่แต่ไม่อยากให้กินซ้ำซากและจำเจนะหรือถ้าคุณจะกิน
อืม
แซนด์วิช
ค่ะ
แต่แซนด์วิชคุณมั่นใจว่ามีผักไม่ใช่เศษผักแลบออกมาหนึ่งใบ
<laughs>
แล้วคุณก็บอกคุณได้กินผักมันไม่ใช่
ค่ะอะค่ะ
ได้ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นอาหารมื้อเช้าคุณจะกินอะไรก็แล้วแต่จะเป็นอาหารฝรั่งมังค่าแต่คุณต้องครบ5หมู่แต่อย่าลืม
ครับ
อืม
บางคนก็ตื่นเช้ามากินคอนเฟลกหรือพวกซีเรียลใส่นม
อืม
ครับ
แล้วก็ออกนอกบ้านแล้วก็จบอันนี้ยังดีหน่อยนะแต่พวกนั้นยังขาดไม่ได้ผักนะพวกนั้นแต่ยังดีหน่อยมีบางคนนี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กาแฟถ้วยเดียวปาท่องโก๋หนึ่งคู่จบเลย
ใช่จบ
อืมแต่ปัญหาคือคนรู้แหละว่าอาหารเช้ามีประโยชน์นะครับแต่เขาก็ไม่กินอยู่ดีเพราะว่าคือเขามีเหตุผลต่างกันไปนะ
มีเหตุผลอยู่2อย่างอันที่1ไม่มีเวลา
<laughs> ค่ะ
ใช่
ค่ะ
อันที่2เกิดความเคยชิน
ใช
อืม
อันที่ 3เนี่ยสำคัญที่สุดไม่มีความรู้
่
นั่น
เนี่ย
อืม
สองคนนี้ใครไม่กินอาหารเช้ายกมือขึ้น
โอ้
นี่ พิธีกรเป็นซะเองต่อไปนี้เราจะปล้ำพิธีกรให้กินอาหารเช้าให้ได้
คือ ใช่ถ้าสมมติว่าวิมากองถ่ายอย่างมาถ่ายอย่างเงี้ยค่ะทีมงานก็จะเตรียมให้แต่ถ้าอยู่บ้านโอ้โห
ครับ อืม ครับ
เราไม่เตรียม
ก็ไหลไปเรื่อย
ใช่ก็จะไหลไปเรื่อยๆค่ะ
เราวีรู้ไหมว่าควรจะไปกินอาหารมื้อเช้าช่วงระหว่างเป็นวัยทำงานติดต่อกันระยะเวลายาวนานแล้วอายุมากขึ้นเข้าเลข7เนี่ยอัลไซเมอร์จะมาเยือน
ๆอืม
เหรอคะอุ้ยตายแล้ว
มีความเสี่ยงสูง
มีความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์
มีงานหลาย paper ที่เขาวิจัยออกมาแบบนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ฮะแต่ว่าตัวชัดเจนนี้อาจารย์ยังไม่ทราบแน่ใจแต่ว่ามันมีความเป็นไปได้เพราะร่างกายเราขาดพลังงานขาดสารอาหารทุกวันติดต่อกันติดต่อกันเซลล์
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
สมองเจริญเติบโตไม่เต็มที่
ค่ะ ค่ะ
โอกาสจะเลอะเลือนจำไม่ได้หรือเป็นอัลไซเมอร์มันก็มีสูงนะฮะ
มีสูง อืม
เด็กนักเรียนที่กินอาหารมื้อเช้าผมมุ่งมาที่เด็กนักเรียนกันแล้วกันว่าเด็กนักเรียนที่กินอาหารมื้อเช้าเนี่ยก็ต้องการศึกษาวิจัยว่าจะมีประสิทธิผลการเรียนดีกว่าเด็กที่ไม่ได้กินมื้อเช้า
อ
เพราะการกินอาหารมื้อเช้าจะทำให้เด็กเขามีพลังและเขามีสมาธิในการเรียน
ืม
ครับ
ค่ะ
เด็กที่ไม่ได้กินอาหารมื้อเช้าเนี่ยรับรองเลยพอตอน10 โมงเนี่ยครูพูดหูซ้ายทะลุหูขวา
เริ่มเบลอ
ครับ
เริ่มเบลอแล้วในสมองก็เต็มไปด้วยขาหมูเต็มไปด้วยลูกชิ้นปิ้ง
หิว
กลางวันจะกินอะไรดี
มันไม่มีสมาธิแล้วใช่แล้ว
ครับ
ค่ะ
พอถึงกลางวันก็ลกๆแล้วมันก็กินเยอะเกิน
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าการหาทางออกให้ชีวิตตัวเองนั้นเนี่ยเราต้องจัดระเบียบชีวิตตัวเองให้ได้
ครับ
ค่ะ
ระเบียบชีวิตตัวเองก็คือว่า ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากันเลยนะเพียงแต่ว่าใครจะจัดระเบียบชีวิตตัวเองให้เป็น
ค่ะ
ใช่
ผมตัวเป็นเกลียวหัว
อืม
ครับ
เป็นน็อตทำไมผมกินอาหารครบ 3 มื้อ เมื่อเช้าขาดไม่ได้เลย
คืออยู่ที่ทั้งหมดอยู่ที่เราเอง
อืม
อยู่ที่ตัวเรา
ใช่ไหมครับ ครับ
ค่ะ
ว่าเราจะสำนึกเราจะตระหนักกับมันไหมแล้วเราจะมีความรู้ไหมคือสำนึกตระหนักไม่พอนะต้องมีความรู้ด้วยว่าลักษณะของอาหารมื้อเช้าที่จะประเทืองสุขภาพแล้วกินแล้วสุขภาพดีเนี่ย
อืม
ครับ
มันคืออะไรจะมาบอกนะว่ากินกาแฟถ้วยเดียวแล้วจบ
อืม ไม่
มันไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่อืม
ครับผม
อาจารย์สง่าได้ยืนยันชัดเจนแล้วว่า การทานอาหารเช้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเรา ในช่วงหน้าเราจะไปสอบถามนักโภชนาการกันว่า อาหารเช้ายอดนิยมที่คนชอบทานกันนั้น ได้คุณค่าอย่างไร หรือขาดคุณค่าอะไรไปบ้างค่ะ
ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
จากที่เราได้ไปสอบถามพฤติกรรมการทานอาหารเช้าของพนักงานออฟฟิศแล้วก็กลุ่มครอบครัวนะคะ
ครับ
ทีนี้เราได้รู้แล้วค่ะว่ามีความนิยมในการทานอาหารเช้าที่หลากหลายมากๆเลยค่ะพี่นัท
ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็ได้เมนูยอดนิยมกันมาแล้วนะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเมนูเหล่านี้เนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการยังไงบ้างนะครับเราเลยต้องมาสอบถามนักโภชนาการครับที่สถาบันวิจัยโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลกันครับ
ค่ะเข้าไปข้างในเลยค่ะ
ครับไปเลยครับ
ตอนนี้เรามาพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ ดร.ประไพศรี ศิริจักรวาล เพื่อสอบถามว่าการทานอาหารเช้าให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการนั้นควรเป็นอย่างไรค่ะ
การทานอาหารเช้าให้ถูกหลักโภชนาการฮะต้องทานอะไรบ้างฮะอาจารย์แนะนำได้ไหมครับ
ค่ะจริงๆแล้วหลักการทานอาหารเช้าก็เหมือนกับอาหารมื้ออื่นนะคะถ้า
ครับ
ค่ะ
เราสามารถทานได้ครบหมู่คือครบ5 หมู่อยู่ในมื้อเช้าเลยเนี่ยก็
อืม ค่ะ
ครับ
จะดีที่สุดแต่ว่า
อืม
อืม
ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะขาดบางหมู่ไปตอนเช้าอะนะคะโดยเฉพาะถ้าเราสังเกตดูอาหารเช้าทั่วๆไปเรื่องผักเนี่ยมักจะไม่ค่อยมี
ค่ะ อืม
ไม่ค่อย
อะนะคะ
ค่ะ
ทานกัน
ไม่ค่อยทานกันแต่ว่าตามหลักการแล้วมันควรจะมีให้ครบมีทั้งส่วนของข้าวแป้งจะเป็น
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ข้าวก็ได้เป็นขนมปังอะไรก็ได้นะคะแล้วก็จะเป็นกลุ่มของเนื้อสัตว์
อืม ครับ
ซึ่งเป็นแหล่งของโปรตีนอาจจะเป็น
ค่ะ
อืม
เนื้อสัตว์อาจจะเป็นเต้าหู้ก็ได้แล้วก็จะมี
ครับผม
อืม
ผัก
ครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็ในนี้มันก็จะมีไขมันของมันอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
อืม
นะคะแล้วก็ มีเป็นผลไม้
ครับ
ค่ะ
ตอนหลังมื้ออาหารแล้วก็ถ้าเรามาดูการกระจายของพลังงานทั้ง
อืม
ค่ะ
วันแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มื้อเช้าก็ประมาณ1ใน4ของพลังงานที่ได้ทั้งวันคือประมาณ 25% ของพลังงานทั้งหมด
อืม ค่ะ
แล้วก็พอมื้อกลางวันนี่ก็จะหนักขึ้นมานิดนึงก็ประมาณอีก
ค่ะ
ครับ
35% รวมแล้วก็60ใช่ไหมคะมื้อเย็น30คือลดลงมาหน่อยนึง
อืม ค่ะ 30 ค่ะ
ก็เป็น90ละเหลือไว้ 10% สำหรับเป็นอาหารว่าง
ครับ
อืม
ถ้าใครต้องการทานอาหารว่างบ้าง
อันนี้คือวิธีดูง่ายๆก็คือดูที่พลังงานเอาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเราจะมองภาพกว้างๆ
แบ่ง
ภาพ
ก่อน
ง่ายๆ
รวม
ค่ะ
จากที่วีและพี่นัทได้ไปสอบถามพฤติกรรมการทานอาหารเช้าของพนักงานออฟฟิศย่านสีลม เราได้สรุปเมนูอาหารยอดฮิตมาได้ดังนี้ค่ะ นั่นก็คือข้าวแกง แซนด์วิช กาแฟแก้วเดียว และข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ
อันดับแรก
อันดับหนึ่งครับข้าวแกงครับอาจาร
อืม
ค่ะ
ย์มีข้อแนะนำไหมครับว่าการเลือกทานอาหารเช้าเนี่ยที่เป็นข้าวแกงนะครับต้องทานยังไงบ้าง
ค่ะคือจริงๆแล้วถ้าเรามองข้าวแกงเนี่ยมันจะมีแกง2ชนิดนะคะใหญ่ๆที่เราเรียกเป็นแกงเนี่ยจะเป็น
ครับ
แกงกะทิ
ครับ
กับแกงที่ไม่ใส่กะทิ
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะแกงไม่ใส่กะทิเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นพวกแกงป่า
ครับ
ค่ะ
นะคะมันก็จะมีผักเยอะอยู่แล้วอันนี้ถ้าเราไปดูแกงกะทิเนี่ยเราจะเห็น
อืม
ครับ
ว่าส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีผัก
อืม
ค่ะ
นะคะอาจจะมีมะเขือพวงนิดหน่อย
นิดๆหน่อย
ครับคือพลังงานมันจะเยอะเกินไป
ซึ่ง ใช่คนที่ทานข้าวแกงกะทิเนี่ยได้
ใช่ไหม ครับ
ๆค่ะ
พลังงานสูงอยู่แล้วเพราะมี
อืม
อืม
ส่วนของกะทิ
ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นพลังงานที่มาจากไขมันนะคะเ
อืม ครับ
อืม
ป็นไขมันอิ่มตัวด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่ดีกับสุขภาพเราเพราะว่าไขมันอิ่มตัวถึงแม้ว่าจะเป็นกะทิซึ่งเป็นไขมันจากพืช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ร่างกายไปสร้างคอเลสเตอรอลได้เหมือนกันนะคะ
อืม ก็คือถ้าต้องเลือกเนี่ยก็เลือกที่มันไม่มีกะทิดีกว่า
ไม่มีกะทิดีที่สุดแต่
ทานนะ
ใช่ไหมครับ
ว่าถ้าสมมติว่าจำเป็นต้องเลือกที่มีกะทิเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำอาจจะผู้ขายนะ
อืม
นิดนึงนะคะ
เป็นผู้ขายดีกว่า
ถ้าคนขายเนี่ยสามารถทำได้
อืม
ครับ
เติมผักลงไปในนั้นอะไรก็ได้ที่เป็นผักที่
ค่ะ
ครับ
สามารถใส่ลงไปได้ตรงนี้
อื
ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่มีจริงๆแล้วเราเป็นผู้บริโภคเราต้องการทานเนี่ยก็ดูว่าเขามีผักต้มไหมผัดผักอยู่ตรงนั้นไหมถ้ามีก็
ม อืม
แถมมาซะหน่อยหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็จะได้คุณค่าทางโภชนาการเพิ่มขึ้นแล้วก็สมบูรณ์ขึ้น
อืม
ครับ
อย่างอันดับที่สองต่อมาเลยค่ะอันดับที่สองคือขนมปังแล้วก็แซนด์วิช
ครับ
อืม
ที่มี <laughs> ที่มันมีแบบว่าผักแพรมออกมานี่
แซนด์วิช
อืมอืม
มันสมบูรณ์ใช่มันสมบูรณ์แล้วไหมคะคือได้ไหมคะ
ยื่นมาหน่อยเดียว ข้างในไม่มี ใช่ไหมฮะ
ค่ะอันนั้นตกแต่งเพื่อความสวยงาม
<laughs>
คือถ้าจะนับหมู่มันก็จะได้หมู่ผักนะคะแต่
<laughs> ครับ
ค่ะ
อืม
ว่าจริงๆแล้วการทานอาหารครบหมู่เนี่ยปริมาณเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญด้วยตามข้อแนะนำปกติเนี่ยเราจะแนะนำว่าควรจะได้ผักมื้อละ2ทัพพี
อืม อ
สองทัพพีครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ใบเดียวเนี่ยไม่
ืม
มันไม่พอแน่ๆนะ
ไม่พออืม
พอแต่ก็ อาจจะดีกว่าไม่มีเลยนะ
อืม
ก็มีตรงนั้นแล้วอาจจะมีแตงกวามีมะเขือเทศอยู่ข้างในเราไม่เห็นนะคะอาจจะมีอยู่ในนั้นแล้วก็ถ้าถามว่าอันนี้คุณค่าดีไหม
<laughs> เพิ่มเข้าไปด้วย ค่ะ
ขนมปังก็เทียบกับข้าว1 แผ่นก็เท่ากับข้าว1ทัพพี
ครับ
ค่ะ
นะคะตามปกติเราแนะนำข้าวถ้ามื้อเช้านี่ประมาณทัพพีครึ่งถึง2 ทัพพี
คือ
ทัฟเฟ่เลยสอง
เพราะนั้นถ้าเป็นแผ่นเดียวเนี่ยมันอาจจะน้อยไปแล้วก็
อาจจะยังไม่พอ
ค่ะ
อีกอันนึง ถ้าใครที่จะทานแซนด์วิชเลือกแซนด์วิชที่เป็น
โฮลวีต
โฮลวี
อ๋อ
ตนี่มันจะเป็นเหมือนเราทานข้าวกล้องอ่ะมันจะได้ส่วนของใยอาหารเพิ่มขึ้นได้ของ
ครับ อ๋อ
วิตามินแร่ธาตุอย่างอื่นเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับที่ว่าอาจจะต้องเติมด้วยนม1แก้ว
อื
อ๋อก็คือแนะนำนมอีกหนึ่งแก้วสำหรับ
ม
ใช่
คนที่ทานแซนด์วิชตอนเช้า
หรือว่าถ้าเบื่อมากๆนะคะทานอย่างนี้แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นน้ำผลไม้บ้างก็ได้ค่ะ
อืมค่ะ
ไม่ให้ซ้ำซาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันดับ3นะครับกาแฟแก้วเดียวครับกาแฟแก้ว
มา
โอ้
เดียวนี้
โอ้โหอาจารย์
กาแฟ
ทำยังไงดีครับ
โอ้โหเลย
โอ้โหกาแฟแก้วเดียวนี่ไม่อยากนับเป็นอาหารเช้าเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าอาหารเช้าอย่างที่เราคุยกันว่าควรจะมีพลังงานสัก
ค่ะ
20% อย่างน้อยนะ 20% จริงๆแล้วมันต้อง 25% 25%
25% จะไปจัดตรงหมู่ไหนด้วย
ครับ
คือประมาณ 300-400 กิโลแคลอรี่เนี่ยกาแฟ
ค่ะ
ครับ
แก้วหนึ่งไม่ถึง100เลย
ไม่ถึง